Hello everyone สวัสดีครับกองทัพพีครับ แล้ววันนี้พี่ก็อยู่ในงานSuperstar Idol Awards 2025 นะครับผม ก็วันนี้จะเป็นงานที่เราจะมาดูการประกาศรางวัลกัน แล้วก็จะมาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลอะไรไปบ้างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเราพีคแต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวคือไปเดินพรมแดง ไปเจอโอเชียนทุกคน แล้วก็ไปเจอแฟนคลับทุกๆบ้านกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า red carpet จะเป็นยังไง I'll see you guys very soon. Thank you.
กองทัพพีคค่ะ
ยินดีกับน้องกองทัพพีคด้วยนะคะ หล่อมาเลยนะคะ
ว้าวสุดยอดมา
I hope that I would be able to give you guys a lot of more of the quality work in the future. So thank you so much, and I'll see you guys very soon. 앞으로도 잘 부탁드리고 더 열심히 하겠습니다. 谢谢大家，我爱大家，谢谢。
มากี่ภาษาคะเนี่ย
ครับก็สำหรับรางวัล Hot Star Male of the Year นะครับผมก็ Superstar Idol Awards ปี 2025 ก็ได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อย อากาศหนาวมาก แต่ว่าความอบอุ่นของแฟนคลับทุกคนนั้นอบอุ่นยิ่งกว่าอะไรนะฮะไปตราแล้วเราก็รับรางวัลเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เราก็นั่งอยู่ในงานกันก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย แล้วก็ congratulations to every single one of you who received the awards ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้รับรางวัลอย่างนี้ไปเรื่อยๆในอนาคต แล้วก็จะสร้างผลงานที่มีคุณภาพอย่างนี้ ให้ทุกคนได้รับชมและได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเจอกัน Thank you so much today and I'll see you guys soon. Let's go. Pew.